Okay, let's go.
อ๋อระยะถ่ายรูปหน่อย
ให้ดูหน่ายอ๋ออัจฉริยะหน่อย
โอ้ออัจฉริยะครับ
ดูหน่ายดูอ๋ออัจฉริยะหน่อย
โอ้ย
วันนี้เราจะยิงปลาตอนฝนตกกันครับ เดือด ไม่ได้ยิงมานานแล้วเป็นหลายวันอยู่เกือบอาทิตย์นึงเดี๋ยวเรามาลุยกัน ไปตามพวกมาแล้วผมเห็นฝนมันลงปลามขึ้นโทรตามพวกมันสองคน เดี๋ยวยิงแล้วแต่ว่าไม่ได้ตัวมั้ง บางวาน แล้วก็เจ้าเต๋อ เนาะ แล้วเราลุยกันดูว่าจะมีผลงานสักเท่าไหร่ครับวันนี้ แต่มีขึ้นอยู่นะผมเห็นขึ้นอยู่มันโดนฝนมั้ง ไปเลยครับผม โผล่ปุ๊บมาปั๊บ1 2 3 4 5ไม่ได้เราเจอน็อกเราต้องบอกพวกกันครับ เราก็ลุยกันต่อ ปลาตัวไม่ใหญ่นะแต่ยิงแก้คันไม้คันมือได้อยู่ คลองน้ำมันขุ่นหมดตอนนี้ยิงไม่ได้เลย ต้องยิงนี่แหละ ก๊อฟยืนห่างๆหน่อยก๊อฟ ยืนห่างๆหน่อย ห่างๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวยิง เดี๋ยวเมื่อคืนยืนเฉยแหละ ไปเราดูต่อก๊อฟมาแล้ว โดนไหมน่ะ โอ้ไอ้เต๋อ มันจะพุกเชือก เออลุงมันจะพุกเชือก มันแจ๋ว เออยังดีอ่ะ ตัวไม่ใหญ่ไง โอ้ไม่โดนครับ โดนวะ เฮ้ยโดนเฉยไงวะเนี่ย ไปเรือเถอะ เออ เห็นปลาปรากฏแหมมเลย อ้าว โอ้ตรงกลางบานหมด ฟุกฟุกฟุก บอกแล้วยายโดนไม้แหลกโดนไม้แหลกยุ่ง นายออสมาแล้วนายออส <laughs> ยกทีมครับยกทีม ดูหัวโตๆนิดนึง โดนไหม เหมือนจะโดนเนี่ยวะเนี่ย เออ เอาเหมือนจะโดนนะเฮ้ย โดนหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะโดนด้วยเฮ้ย เอ้าโดนเฉย เออ ชอบยิงไกลนี่หว่า เออ โดนเฉยเต๋อโดนสองตัวเลยเต๋อ เฮ้ยเล็งยิงไกลเล็งหลอดช่องศูนย์เลย เออ อยู่ไกลดีนักไปยิงแม่งซะเลย โดนไงวะ <laughs> จี เหมือนจะโดนว่ะ โดนไม่โดนวะเนี่ย โอ้ไม่โดนเว้ย ไม่โดนไม่โดน โอ้ยผิดป่ะไม่รู้เถอะ เอ้าหลุด หลุดเถอะ หลุด แม่อุตส่าห์เฝ้าตรงนั้นแหละ แถวบ้านเรียกจอเขาค้น เออ เถอะ ไม่อ่ะเออ ตามตัวขนาดเนี้ยแล้วบังว่า สายพันธุ์เหล็กป่ะลูกและตัวมันแดงแดงนั่นนะ เหลือนี่ เฮ้ย ปลามันจะตีหลุมว่ะ ปลามันจะตีหลุมเจอโดนครับ เฮ้ย หลายตัวอยู่นี่ไปกันเรื่อยๆ ตัวมันไม่ใหญ่ เช้ามาถึงนี่โห มันเต็มไปไทยหมด โหได้ไปทอดมา ลุยต่อครับ โดนไหม อ้าวโดนครับ <laughs> แหม เฮ้ยเฮ้ย เกิดขีดกันอยู่วะใส่ถังกูก็ได้ย้ายเนี่ย ถังกูนี่ <laughs> โดนอีกแล้ว ก๊อฟเห็นบอก เราเห็นมันพูดใช่ไหมแต่เราลบหน่อยเดี๋ยวมันอยู่ชายฝั่งให้เรายิงเลยตีหลุม เออ ไม่เฮ้ยจะไปชนหลายตัวนะเล็กเสือหงก็ เอากบมาหล่อเนี่ยหลายตัว ไหนอ๋อโดนแล้วครับ เทิงเอาวะเนี่ย ฮะ เออ
ตัวเกลือแถวเนี้ย
ตัวเท่านี้แหละตัว
เทหัวมาหน่อยเนี่ยเทหัวแต่ตัวอยู่ในกบ
เนี่ย โดนนี่ เออ เหลือ ขนาดทนายออสได้การหลอดมีน้อยว่ะ ฮะ การหลอดมีน้อย ทุกอย่างพี่น้องมัน มุงอารัดมุงอารัด ขี้นี่เห็นแล้วมันขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้ถอยมาสักพังอ่ะโผ แม่มันตีหลุมอ่ะยาย พอมึงเห็นใช่ไหมมึงถอยมาเลย เดี๋ยวสักพังแล้วขึ้น ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยตัวแดงมีตัว อยู่หัวมุมเห็นไหม อยู่หัวมุมเห็นไหม ปล่อยมันวัดไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉากออกนิดนึง โดน เหมือนจะไม่โดนนะวะ ไม่โดนจริงเถอะเว้ย อะไรเพี้ยนนะ เพี้ยนนะ ฮะ เออแจ๋ว เออ ป๋าป่ะ ป๋าป่ะไม่รู้ยิงเอาป๋านี่ เออเต๋อไม่ยิงอ่ะ หมดตัวตีน โดน โดนไหมเต๋อ โดนอยู่วะ ฮะ โดนอีกแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่เน้นปริมาณ เน้นปริมาณเอา แล้วขี้เหรอเต๋อ โดน โอ้หนึ่งตัวหนึ่งตัวเถอะ เอาฝูงมาเถอะ ฮะ เหมือนจะไม่โดนไงวะ เอ้าโดนไว้เถอะ ซ้ายอะไรใครวะเนี่ย โดนไหมเถอะ บังมันจะผาดวะ ผาดจริงด้วย โดนนะ โดนนี่ แหมเราพลาดไว้ โดนมันเนี่ย โดนไหม เสียงมันโดนนะ แหมเต๋อมันมานไปวันนี้เว้ยมันยิงคนเดียวเลยเว้ย โดนครับหงาย เถอะ เพียบ เพียบ แข็งซุปอะ มาเรามาดูปลากันครับวันนี้ ดูใครจะเท่าไหร่ อันนี้ของใครวะเนี่ย
บางวัน
วาทุกบี้ นี่บีรอเยอะรู้ป่ะมั้งเนี่ย
วานเฮฟวี่
มีปลาเป็นปลาไซส์เล็กนะ ปลาของแกง ยิงแก้รำคาญไปก่อน ไม่ได้ยิงแก้รำคาญไปเนี่ย
เว้ย เยอะโว้น่ะ
โอ้ยเอาหน่อยแล้วไม่น้อยแล้วเนี่ย ปลามันเหมือนแกนว่ะที่เนี่ย
แกน อยู่ที่แล้วโตแค่นั้นแหละมันอยู่
ตัวมันแดงเนี่ย
ตัวฝ่ามือแดงอะไรจี
ผสมพันธุ์แล้ว
แต่ถ้ามันลงไปอยู่ในคลองจัดมันจะโตๆนะ
มันจำสมบูรณ์ไง มาดูนี่ของใครอ่ะเดี๋ยว
อ๋อของออัจฉริยะ
ออัจฉริยะครับบังเต๋อออัจฉริยะ
อ๋ออัจฉริยะคิดดู มาดูอ๋ออัจฉริยะหน่อย เฮ้ยออัจฉริยะยืนอยู่จุดเดียวเลยเนี่ยดูแต่ตัวเนี่ยเฮ้ยออัจฉริยะเดี๋ยวเยอะเว้ย เอาเรื่องนี้วะ แหมเจอมันนี่หมันสุดเว้ย
ไม่ได้ไปไหนเลย
เจอยืนอยู่จุดเดียวเองอะ ปามเข้าอยู่เล่มนั่นแหละเข้าแล้วก็อ้อเป็นไรไม่รู้ มันจะไปอ้อจุดอื่นก็เยอะนะ โอ้นี่ทำมันโตๆหน่อยนะตัวไฟโลกว่า2 โลนะ
ไม่โตวาง ไฟเนี่ยกี่ปีกี่ปีไฟเนี่ย ยิงมากี่ปีแล้ว
ดังว่างทิ้งด้วย
เหมือนนี่เห็นตัวไซโลอยู่นะทำไมไม่ทันนี่
แมงเก้ามีตัวโลหนูดักยิงแมงตัดได้ปั๊มฝ่าบูยิงแมง
ดูของเต๋าสมชายหน่อย
โอ้เต่าสมชายครับ
เต๋าสมชายเข้มกุดอ่ะ เฮ้ยเจอหมาสุดเว้ยเจอหมาสุดมองสายตานู่นเนี่ย เจอหมาสุด
เนี่ยมันโตแถวเนี้ยป๋าบอก <laughs> สู้ กี่ปีกี่ปีโตเนี่ยจะทำมันลงไปอยู่ในคลองมันวิ่งดันขึ้นดันลงมันโตนะ
เดี๋ยวไอ้นี่หน่อย
โอ้ย
อ๋อระยะถ่ายรูปหน่อย
นี่ดูหน่ายอ๋ออัจฉริยะหน่อย
โอ้อ๋ออัจฉริยะครับ
ดูหน่ายดูอ๋ออัจฉริยะหน่อย
โอ้ย
ดัก
ยิงกันมันเหลือเกิน
ปัง ยิงปลาอะไรมา
มีลูกปลา ยิงกลางที่คออะไรอย่างเงี้ย
กินเนื้อมันนี่อย่าไปกินกลางไง
โดนหลงกุ้ม
ไปวันนี้จบทริปเป็นแค่นี้ครับเนาะก็เป็นปลาไอ้นี่เขาเรียก ปลาคลองเราเล่นไม่ได้ช่วงเนี้ยเนาะ นี่เราเลยไปเล่นปลาบ่อไปเจอเมื่อเช้าจะไปยิงในนาบัวไปได้เล่นไปเจอบ่อมันกำลังน็อกน้ำอยู่ ก็พอได้ยิงอยู่แต่มันน็อกไม่เต็มอ่ะน็อกกึ่งๆอยู่ ก็ผลงานตามที่เราเห็นเนาะ ก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามด้วยครับ ชุดผมนะทีมงานเมืองยองครับแต่ว่ามีหมายเด็ดหมายตรงไหนเดี๋ยวเรา จะแชร์ลงไปให้อีกนะดูทาง YouTube กันได้
ฝากช่องทางหน่อยครับ
ก็ช่องทางก็มีเพจอยู่นะเพจยิงปลาเมืองระยอง นะทาง Facebook แล้วก็
TikTok มีไหมครับ
TikTok มีอยู่นะบัญชาชิกุมิยะเนาะแล้วก็ ไอ้ YouTube เราทีมยิงปลาเมืองระยอง เป็นที่ผมนะบังฟัดดี้ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมส่วนวันนี้ก็ต้องลากันด้วยปลาที่เราเห็นแล้วเนาะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
คิดมา
อืม